เรียนคณะกรรมการการประเมินที่เคารพทุกท่าน ข้าพเจ้า นางสุพิชญา จวนเจริญ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านพลกรัง เดชาติวงศ์คงฤทธิ์อนุสรณ์ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต1สำหรับรายวิชาที่ยื่นขอรับการประเมินเพื่อมีวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ คือ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เรื่องการเปลี่ยนสถานะของสารจากของเหลวเป็นของแข็ง ขออนุญาตนำเสนอบริบททั่วไปของโรงเรียน โรงเรียนบ้านพลกรัง เดชาติวงศ์คงฤทธิ์อนุสรณ์ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนจำนวน 150 คน มีผู้บริหารและข้าราชการครู 15 คน ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติการสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติการสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ รายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีห้องเรียนครบชั้น ห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์กำลังปรับปรุงรื้อถอนอาคาร จึงใช้ห้องเรียนปกติเป็นห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ชั่วคราว ข้าพเจ้าขอนำเสนอสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ดังนี้ สืบเนื่องมาจากธรรมชาติของรายวิชาวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่เป็นนามธรรม เนื้อหาเข้าใจได้ยาก ครูจึงควรเลือกใช้วิธีการที่สามารถสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ให้กับเด็ก เช่น การจัดการเรียนรู้ที่เน้นการสืบเสาะ เน้นการปฏิบัติ เน้นบริบท หรือสาธิตอธิบายเป็นต้น ซึ่งจากการศึกษาค้นคว้าพบว่า รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ 5E เป็นรูปแบบการจัดการเรียนรู้หนึ่งที่เหมาะสมกับธรรมชาติของรายวิชาวิทยาศาสตร์ และเป็นรูปแบบที่มีการจัดกิจกรรมแบบ Active Learning ให้กับเด็กได้ดี โดยในคลิปการสอนที่นำเสนอนี้ ได้นำมาใช้ในการจัดการเรียนรู้เรื่องการเปลี่ยนสถานะของสารจากของเหลวเป็นของแข็ง เพื่อให้นักเรียนเข้าใจหลักและธรรมชาติการเปลี่ยนแปลงของสาร ซึ่งผลการทดลองที่พบเห็นเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ สามารถมองเห็นภาพได้ชัดเจน การลงมือปฏิบัติผ่านกิจกรรมทำให้นักเรียนเกิดทักษะการคิดขั้นสูง และเกิดเป็นความรู้ที่คงทน อันหนึ่ง การจัดกิจกรรมนี้มีความท้าทาย โดยนักเรียนได้ออกแบบการทดลองด้วยตนเอง เรื่องที่นักเรียนได้ทดลองเป็นกิจกรรมที่สนุกและใกล้ตัว นักเรียนมีประสบการณ์เดิมอยู่บ้าง จากการเห็นการขายไอติมหลอดในตลาดนัดของชุมชน และนักเรียนสามารถนำการทดลองไปทดลองทำที่บ้านได้ การเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ 5E มีขั้นตอนดังนี้ 1. ขั้นสร้างความสนใจ เริ่มจากครูให้นักเรียนดูภาพไอติมหลอด และพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นที่น่าสนใจ เมื่อนักเรียนส่วนใหญ่ยอมรับให้เป็นประเด็นที่ต้องการศึกษา จึงร่วมกันกำหนดขอบเขตของเรื่องที่กำหนด 2. ขั้นสำรวจและค้นหา จากกระบวนการการจัดการเรียนรู้แบบเดิม ที่ครูเป็นผู้กำหนดประเด็นคำถาม ตั้งสมมติฐาน ออกแบบขั้นตอนในการทดลองให้ จึงปรับเปลี่ยนบทบาทของครู เป็นผู้อำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนรู้ โดยให้นักเรียนเป็นผู้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง เพื่อพัฒนาศักยภาพในการคิดแก้ปัญหา เมื่อนักเรียนเข้าใจประเด็นที่ต้องการศึกษา ให้นักเรียนคาดคะเนผลการทดลองที่เป็นไปได้ และร่วมกันออกแบบการทดลอง จัดกระบวนการเรียนรู้ด้วยตนเอง โดยนำความรู้เดิม ที่นักเรียนเคยประสบมาในชีวิตประจำวัน มาประยุกต์ใช้ในการวางแผน เลือกอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลอง และกำหนดขั้นตอนในการทดลอง ใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ในการตรวจสอบสมมติฐานที่กำหนด นำเสนอผลการทดลองเพื่อเป็นข้อมูลในการดำเนินการขั้นต่อไป 3. ขั้นอธิบายและลงข้อสรุป เมื่อได้ข้อมูลเพียงพอแล้ว นักเรียนและครูร่วมกันอภิปรายผลการทดลอง โดยตอบคำถามจากสื่อ PowerPoint ที่ครูจัดทำขึ้น นักเรียนตอบคำถามแลกเปลี่ยนความรู้กัน และสรุป 3 4. ขั้นตอนการขยายความรู้ให้นักเรียนนำความรู้เดิมจากประสบการณ์และความรู้ที่ได้จากการทดลอง มาเชื่อมโยงกับสถานการณ์รอบตัว โดยให้นักเรียนยกตัวอย่างของการเปลี่ยนสถานะของสารจากของเหลวเป็นของแข็งในชีวิตประจำวันที่นักเรียนพบเห็นได้ โดยขั้นตอนที่ 3 และขั้นตอนที่ 4 ครูจะประเมินผลการจัดการเรียนรู้ โดยการสังเกตจากการตอบคำถาม การอภิปรายผลการทดลอง และการเขียนแผนผังความคิดยกตัวอย่างการเปลี่ยนสถานะของสารจากของเหลวเป็นของแข็งในชีวิตประจำวัน 5. ขั้นประเมินผล สอบถามนักเรียนย้อนกลับว่า นักเรียนได้รับอะไรบ้างจากการทดลอง ปัญหาและอุปสรรคที่นักเรียนได้พบ และการแก้ไขปัญหาของนักเรียน ตลอดจนความพึงพอใจในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ให้นักเรียนทำแบบทดสอบเก็บคะแนน เพื่อวัดระดับความเข้าใจเปรียบเทียบกับเกณฑ์การประเมินที่คุณครูกำหนดขึ้น เพื่ออธิบายคุณภาพการจัดการเรียนรู้ที่สูงขึ้น ตัวชี้วัดความสำเร็จ คือการที่นักเรียนสามารถวางแผน อธิบายกระบวนการที่นักเรียนปฏิบัติการทดลอง และเชื่อมโยงความรู้กับสถานการณ์ในชีวิตประจำวันได้ หลักฐานร่องรอยที่ได้จากการทำกิจกรรม คือ ไอติมจากน้ำผลไม้ที่นักเรียนได้ทำขึ้นในการทดลอง ใบกิจกรรมที่นักเรียนออกแบบการทดลองด้วยตนเอง และผลการทดลอง แบบสังเกตการตอบคำถามและอภิปรายผลการทดลอง คะแนนผลการทดสอบจากการทำกิจกรรม ปัญหาและอุปสรรค เนื่องจากกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่นักเรียนวางแผนการทดลองด้วยตนเอง ตั้งแต่ขั้นตอนการตั้งคำถาม การเลือกอุปกรณ์ในการทดลอง และการออกแบบการทดลองด้วยตนเองนั้น เป็นการจัดการเรียนรู้แบบใหม่ ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาในการพัฒนาทักษะ ให้นักเรียนเกิดการวางแผนด้วยตนเอง การเลือกกิจกรรมในการทดลองควรเลือก เนื้อหาที่ไม่ซับซ้อนจนเกินไป นักเรียนมีความรู้เดิมหรือเคยเห็นอยู่บ้าง เมื่อครูใช้กระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning อย่างต่อเนื่อง นักเรียนก็จะเกิดการพัฒนาทักษะ ในการคิดวางแผน และอีกปัญหาที่พบคือนักเรียนไม่กล้าตัดสินใจลองถูกผิด ครูต้องเป็นผู้ให้คำแนะนำ และอธิบายว่าผลการทดลองที่ได้ จะสนับสนุนหรือขัดแย้งกับสมมติฐานที่เราคาดคะเนไว้ได้ เพียงแค่เราหาสาเหตุและหลักการมาสนับสนุนผลการทดลองนั้น ผลจากการทดลองจะทำให้เราเกิดการเรียนรู้ ก่อให้เกิดเป็นประเด็นคำถามที่ต้องสำรวจตรวจสอบต่อไป เป็นการพัฒนาทักษะต่อไปเรื่อยๆ ถือเป็นการเรียนรู้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด และสิ่งสำคัญของการจัดการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ คือ รูปแบบการจัดกิจกรรมของห้องเรียนวิทยาศาสตร์ ควรสนุก ท้าทายและน่าเรียนรู้ เหมาะสมและสอดคล้องกับสภาพบริบทของเด็กและชุมชน จะทำให้วิชาวิทยาศาสตร์เป็นวิชาที่เรียนรู้ได้อย่างไม่น่าเบื่อ และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ สำหรับคลิปแรงบันดาลใจก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบพระคุณค่ะ